ลุกขึ้นมาแจ้
อะไรนะ
อันอยากอายค่ะเพราะกายยางไปหาหมู
โอ้ยังอายโอ้ยังอายครับ
รอบนี้เราจะเต้นไก่ย่าง
ไก่ย่างครับไก่ย่าง
ไก่ย่างเตรียมไก่ย่างเตรียม ลองช่วยกันนะคะพร้อมแล้ว1 2 3ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่าง มันจะโดนไม้เสียบ
มันจะโดนไม้เสียบ
มันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายโอ้ยเสียบตูดขวาโอ้ย
เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผายังไงมันจะโดนไม้เสียบ
มันโดนไม้เสียบ
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆนับ1 2 3ยืนขึ้นให้ไวนับ1 2 3ยืนขึ้นให้ไวนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับหนึ่ง
ห้า
นับหนึ่ง
ห้า
นับสอง
ขวา
นับสอง
ขวา
นับสาม
ซ้าย
นับสาม
ซ้าย
สี่
ขวา
สี่ สี่
ขวา
สี่
ขวา
สี่ ห้าจับกลุ่มเก้าคน
เก้าคนเก้าคน หมู่ลูกเสือ
เรามาร่วม
ใช่
ต่างคนต่าง
รู้กันดีในที่ทุกอย่าง
แต่เมื่อไหร่ย่าจะมาต้องรอปู่กว้างเหรอ
ทุกอย่างงานทุกอย่างจะไม่ได้ หนูต้องไปหาเพื่อนนะลูก
มาร่วม ต่างคนต่าง
พร้อมก้าวนะนั่งลงนะคะ
ก็ ในสิ่งทุกอย่าง
นันเดนันเดพบไป
เราช่วยกันทำทำให้เห็นว่างานทุกอย่างงานทุกอย่างจะง่ายได
แต่ถ้ามันไลฟ์สดได้นี่มันคือจะดีมากนะ
้
ตอนนี้มันไลฟ์สดไม่ได้
คุณครูช่วยมานับให้ด้วยนะคะฝั่ง
ว่ามันสัญญามันไม่มี
ทำไมฝั่งนู้นไม่
นั้น
มันไม่มีสัญญาณก็เลยจึง
ไลฟ์เราอยู่แต่ฝั่งนี้เนี่ย
เอาไปเลยค่ะพี่เอฟไปเลย
ไลฟ์สดไม่ได้
ฝั่งนี้อาจจะลักได้ครับฝั่งนี้
กระตังคลิปนี้กระตังจะเร่งความเร็วนะแต่
ครูค่ะกลุ่มนี้เขาโกง
ว่ากระตังจะรอซูลูจุดไฟ
เดี๋ยวครูนับก่อน
2 4 6 8โอ้ครบตรงนี้ครบ2 4 6 8โอ้ครบ 2 4 6 8 ครบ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 
part 2 นะอันนี้ลงรวมกันใน TikTok รวมเป็นคลิปตอนเช้านะ
โอ้ครบครับ
ป้าหนาโกงเลย
บรรยากาศตอนกลางคืนก็เป็นประมาณนี้นะหนูแตม
เอา 9 คน เอาที่เหลืออยู่
เมื่อไหร่จะซูลูจะจุดไฟจำได้ว่าซูลูจุดนานมากนะแตม
ทำไมมี4 คน อ้าวได้มีพี่ๆมาร่วมชมด้วย
ตอนกระตังอยู่โรงเรียนอะไรนะ ภูขาดเหรอ ภูขาด
นะครับมาทางนี้ครับเรียนมาทางนี้
กระตังอยู่ภูขาดเนี่ยแบบซูลูจุดไฟนานไหม
มาทางนี้ โอเค เราจะเต้น
ใช่
เสียงไก่ขันให้หน่อยค่ะคุณครูค่ะ
ซูลูจุดไฟนานนะ
มีไมค์ไหมคะเสียงไก่ขันค่ะเสียงไก่ขันเตรียม
กลัว ต้าจะรอแต่งตัว
ถ้ามันหมุนแล้วมันถูกพื้นแล้วมันก็จะไหม้
เสียงไก่ขันแล้วก็ตอนตี
ใช่ ว่าในนะจะใส่น้ำมันไว้
บ้านหลังนี้ทำไมถึงสั่น
อ่าฮะอยากจะรู้เขาทำอะไรกัน
เมื่อไหร่จะรอซูลูจุดไฟ
อ่าฮะ อ่าฮะบ้านมันสั่นๆเพราะอะไรอ่าฮะอ่าฮะเสียงไก่ขันแล้วก็ทำตีสี่อ่าฮะอ่าฮะบ้านหลังนี้ทำไมถึงสั่นอ่าฮะอ่าฮะอยากจะรู้เขาทำอะไรกันอ่าฮะอ่าฮะบ้านมันสั่นๆเพราะอะไรอ่าฮะอ่าฮะ
ทั้งหมดยืนขึ้นรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายแล้วก็อะไรต่อเต็ม
อันแก้งนี่เต้นทุกรอบได้หนีบ่ย้อมเข่ากลุ่มเนี่ย นับหนึ
เสื้อ่สีน้ำเงินอยากเต้นเพราะว่ามันเต้นดีมากเลย
ง นับหนึ่ง นับหนึ่ง
ใช่
นับหนึ่ง อีกนิดเดียวกระโดดเข้ากองไฟแล้วลูกนับสอง
ฮะ
นับสอง
ถอย
นับสาม
ออก ไปซ้ายออก
ซ้าย นับสาม
ซ้าย
นับสี่
ขวา
นับสี่
ขวา
กระตาไปถ่ายตรงวงไม่ได้เพราะว่ากระตาไม่ใช่ลูกเสือ
นับห้าจากกลุ่ม 11 คน
11 คนครับ ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน
ซูลูรอกว่าจะจุดไฟคือนานนะแต่
มือขวาใช้เคารพกัน
โรงเรียนบ้าน
มือขวาใช้เคารพกันมือซ้ายเอามาจับมือจับมือจับมือนั้นหมายถึงมิตรปัญญาสนิท
ภูขาดเนี่ย เขาจะใช้กองไฟเหมือนเป็นไม้ฟืน เอาไม้แท่งๆมาต่อกันเป็นสามเหลี่ยม
ด้วยเวลาจับมือ
สามด้านหรือสามด้าน
ด้วยเวลาจับมือเพราะเราคือลูกเสือด้วยกันมือขวาแนว
และในนั้นก็จะใส่กิ่งไม้แล้วก็ถังน้ำมันด้วยให้มันจุดไฟเร็วขึ้น
นะคะ
พอเป็นนานๆไฟมันก็จะเบาลง
เชิญมาครับ เชิญ
ไม่รู้ว่าไฟมัน
ตอนนี้กำลังเกิดการโต้วาทีกันอยู่
ไม่รู้ว่าอากาศเย็นไม่ก็
ใครไม่ค่อยรู้
นั่งลงนั่ง
กำลังโต้วาที
ไม่ใช่ลูกเสือหรือ
ลง
ฉันใครจะไม่อยู่กับฉันฉันจะอยู่กับใคร
ครูประจำชั้นที่แต่งตัวมาผิดธีม
อันกลุ่มนี่เป็นอย่างกันค่ะ
ว่าไงครับ2 4 6 8 10
เดี๋ยว
เข้าได้แต่ว่าห้ามเป็น
ตอนนี้จะมีการถีบกันออกจากกลุ่มครับเพราะว่าเธอเป็นตุกตึม
คนธรรมดาเข้าไม่ได้ ยัดเตะดินยกขาขึ้น
ยืนหมดเลยจุ่มนี้ยืนหมด
โอเค
กระตังเห็นคนผ่านกระตังก็จะมุมกล้องลงนะบางคน
เลย อันนี้ก็ยืนไม่ครบยืนรอไว้
คน ขาดหนึ่งคนขาดหนึ่งคนมาเอ้ยนั่นเห็นไหม
แต่ จำได้ว่าบ้านภูขาดเนี่ยเขาจะใช้กองไฟเป็นแบบแท่นใหญ่ๆกลมๆแท่นใหญ่หน่อยนึง
เห็นไหม เธอไม่เรียก เธอไม่เรียกเพื่อน ไม่เรียกเพื่อนเอง
เขาจะใช้ใส่น้ำมัน
ไม่เรียกเพื่อนเอง
ถ้าจุดไฟ
อยู่ใกล้ๆกันก็อื่นกันนะ
นานๆเรื่อยๆเนี่ยไฟมันก็จะเริ่มเบาลง
อะไรเนี่ย
เพราะว่าไม้มันหนา
มันเป็นกลุ่มที่ไหนไม่เป็นกลุ่มลุกเลยไม่เป็นกลุ่มลุกลุกลุก
ไม้มันหนาหรือเปล่าหรือว่า
ถือว่าไม่เป็นกลุ่มลุกครับลุกลุกโอ้
อากาศมันเย็นหรือว่าไม้มันเย็นกระตังคิดว่าไม้มันน่าจะหนาจนไฟมันเผาได้ยาก
ย มันต้องเป็นกลุ่มสิ
ส่วนอันนี้ไฟมันน่าจะติดอยู่ได้นานเพราะว่าเศษไม้มันน้อย
โอเคครับฝั่งนู้น
มีนางรำ
ใช่รอนานมากนะทั้งมีการแสดงและก็นางรำอะไรประมาณนั้น
ตอนนี้
เรามีแต่คนแก่กับผู้ใหญ่
มี ตัวเสียตัวเงิน
ใช่
ฝั่งนู้นโอเค
มาเลยวะ มาพ่อพ่อเลย
นั่งลงโอเคคุณครูคะฮิปโปให้หน่อยค่ะฮิปโป
มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ฮิปโปเตรียมฮิปโปเตรียม
ฮิปฮิปโ
มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
มัน
ทำไมเขาไม่ร้องเพลงหมูเด้ง ว่า
ตาลาลา
แต่ไอบอกว่าเพื่อนห้องเราของกระตังเมื่อไหร่จะมา แบบไม่มาเลยนะ
ไกลก็เลยต้องใช้เวลา
ใช่ บ้านที่ใกล้ที่สุดคือบ้านสีสมบูรณ์ บ้านสีสมบูรณ์ใกล้ที่สุด
มอง
ใช่
มองหา
ว่าแยกออกมาจากบ้าน
มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มาเธอบอกให้พี่มารอโอ้น้องฉันทำกันได้ เป็น
ครูเขาร้องเพลงเพราะจังเลย
ไม่รู้ ไม่รู้หรือว่าคิดเนื้อร้องเอง
ฝึกมาเยอะก็เลยจำได้
ใช่ยิ่งเยอะยิ่งสามารถจำได้
คู่รักฉันคล้ายกันกับเธอคู่รักฉันคล้ายกันกับเธอ อ่ะเด็กๆจัดแถวให้คุณครูหน่อยลูก
แต่ไม่มีคนห้องเราเลยนะ
ยืนจัดแถวให้เป็นระเบียบก่อนนะคะ
ไกล
เหมือนเมื่อกี้ครับ
จะเข้ามาไหม
นะครับสองแถวครับเจนลีอยู่ข้างหน้า มีเสืออยู่ข้างหลังในแต่ละกองครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วตอนนี้
ฮะ
เราได้เชิญซูลูนะครับ
ย่าหมายอยู่ไหน
แอฟริกา
เสื้อสีฟ้าหน่อย
นะครับเขาเพิ่ง
ลองไปหนูแตมลองไปเรียกสิ ไปใจกล้า
จากสนามบิน
ไป ไปแม่
เริ่มมา
ไป
นะครับ ดังนั้นเราต้องช่วยกันเงียบครับดัง
ไปเรียกย่าหมาย
ใจนะครับขอให้ก้าวออก
คน ตัวเล็กๆเนี่ยย่าหมาย
นะครับ
ย่าหมาย เอา ย่าหมาย ย่าหมาย แต้ม ไปเรียกย่าหมาย เฮ้ยนี่ไงซ้ายขวาหันกระตังเคยไอ้นี่เนี่ยซ้ายขวาหัน อันนี้ได้ยินบ่อยนะแต้ม
ที่ถ่ายไปแล้ว
ก็พี่ถ่ายลงคลิป YouTube แล้วก็ TikTok
อาระเบียบพัก พี่น้องเสือ
8 นาทีแล้ว ถ่ายนานเนี่ยใช้ซัมซุงด้วย
ฟัง
ไปปลา8 นาที แบตน่าจะเหลือ
เมื่อประธานกล่าวเปิดแล้วซูลูจะมาแล้วก็ดับไฟหมดเลยนะดับไฟหมดเลยซูลูก็จะมาถ้าไม่ดับไฟซูลูไม่กล้ามานะครับเพราะซูลูไม่ใส่เสื้อผ้า อ้าว พอประธานกล่าวเปิดประธานก็จะผายมือเอาทุกคนเอามือขวามาข้างหน้าครับมือขวามาข้างหน้า
ก็ถ่ายลงคลิป
หนึ่งพอประธานกล่าวเปิดปั๊บเราก็จะฟูพร้อมกันแต่ครูก็จะพาเราฟูแล้วก็ดังๆนะฟู
ซูลูรอนานมากนะ ตอนอยู่ ภูขาคือรอนานนะ
สามครั้งนะหลังจากประธานกล่าวเปิดไฟลุกแล้วก็จะฟู นะเอาทั้งหมดตู้ ทั้งหมด
ต้องรอ8 นาทีเนี่ยแต้มต้องรอ8 นาทีแต้มลุกหนี
ซูลู
ไปไม่ต้อง
ไฟครับ แผนกไฟ
ไม่ต้อง
ปิดไฟด้วยนะครับ
ดูซูลูจะออกมา
ซูลูไม่กล้าเข้ามา
ซูลูเลิกแหละซูลูจะออกมา กระตายจะถ่ายใกล้ขึ้นนะแต้มมะ
เฮ้ย
My God!
มาถ่ายระยะไกล
สปอตไลท์นะครับดวงนั้นครับ
โอ้ มืด อนาคต มืดมนชีวิต
ซูลูจะมา
อุกะอุกะ นี่ไงเขาจะใส่น้ำมันราดน้ำมันแล้วนะ ดูนะเขาจะราดน้ำมัน
ราดน้ำมันแบบเงียบ
ใช่ เลยตามนี้ออกจากแจ็คกี้ มาตั้งตรงนี้ ในซูลูบ้านสีสมบูรณ์จากต่างซูลูตอนที่ผมไปเข้าค่ายป.5 สิว่าจะแตกต่างกันไหม คนที่เห็นอยู่คือคนราดน้ำมันนะ คน ที่เปิดแฟลชก่อนมา โอ้เห็นไม่ชัดเนี่ย
ไม่รู้จะเข้าทางไหนครับซูลู หาทางเข้าไม่ได้เลยซูลู
แต่ แสงนี้ชัดอยู่ โอ้สิไงซูลู
ปิดไฟซูลูหน่อย
ไม่ต้องมากวนแต่มา ไปใกล้ๆหนีออกจากแจ็คกี้
ซูลู
ขัดฟิลขัดจังหวะ
ตอนนี้แต่ซูลูหนุ่มครับอยู่กลางป่า เพื่อพาไปใช้นะครับคนป่าวันนี้จะมาขอ
10 นาทีแล้วนะที่พี่อัดหน้าเต็ม
เอาไฟมาจุดให้พวกเราได้เล่นรอบกองไฟ
ไม่ได้ดอกไม่ได้เดี๋ยวมันมองอันนั้นไม่ชัด
ถอยไฟแล้วครับซูลูถอยไฟแล้ว
พี่จะได้เอาลง TikTok ไหม
ไม่เห็นคนเลย เห็นยังเขาหลีอยู่ในป่า
ตอนนี้ครับ ซูลูกำลังรอเพลงครับ
ในกล้องนี่คือหนักเลยนะมองก็ไม่เห็น
ตอนนี้วิ่งหานะครับโลกหาเพลงรอเพลงอยู่ รอครับรอครับซูลูรอไฟแล้ว
แสบตา
นี่ไอจุดเห็นดวงไฟไหม
สันมาลู ซูลูมาสิกา ซูสันมาลู
เอ้ยนี่ไงไฟ
กา ซูสันมาลู ซูลูมาสิกา ซูสันมา ซูลูมาสิกา
ใช่ครับทุกคนซูลูจะแจกสายไฟต้องขึ้นคำเตือนก่อนนะ
ใส่ผ้าอย่างเพื่อน แสบตา
มาลู ซูลูมาสิกา ซูสันมาลู ซูลูมาสิกา อิเทมาสกาลี โยสนา
เริ่มเห็นแล้วนะหนูเต็ม เพราะเปิดแฟลชละ โอ้ไม่เห็น
โอเคต่อไปตอง
ใช่ เฮ้ยไฟหยดเนี่ยเหยียบไหมไม่เหยียบ เฮ้ย เฮ้ย เขาพ่นอะไรออกมาเต็ม พ่นลมโอมังกร มังกร ใบตองหลุดใช่เฮ้ยใบตองไม่ โอ้ไม่ใช่ เออ คนนี้เขาจุดเก่งนะเต็ม ใช่
การหมุนอะมันต้องระวังด้วยไม่งั้นมันจะโดนใบตองไหม
ใช่ ดูจะเตรียมจุดแล้ว
ของไฟจากซูลู นะครับมีระเบียบวินัยครับซูลูจะต้องทำพร้อมกัน
จำได้ว่าเขาจะต้องทิ้งไม้นะแต้มจำได้ตอนที่อยู่ภูขาดว่าซูลูจะต้องทิ้งไม้
ทิ้งไม้ที่ได้มา
ใช่ว่าไม่นั้นมันว่าไม้มันจะติดไฟ ซูลูจะจับไม่ได้ โอ้ในโทรศัพท์กองไฟคนอันบอกใหญ่แต่ของจริงนี่คืออันบอกเล็ก ว่าแสงโทรศัพท์ไม่รู้สว่าง
ปรบมือกับซูลูนะครับ
บูชาไฟ ใช่
ดีใจครับดีใจ ดีใจครับได้ไฟแล้วซูลูดีใจมากเลยให้กับพวกเรา
ซูลูบางคนก็หนีกลับเข้าไป
เข้าป่าไปแล้ว
ใช่ มันมาเต้นรำขอจุดไฟเฉย
ทำไมมันต้องรำก็คือการรำก็คือการบูชา
ๆ ใช่
ไม่
หนูแตมชอบจำฉากไหนมากที่สุด ฉากซูลู
ต้องหมุนไฟแล้วก็กระโดด
กระตาชอบฉากซูลูพ่นไฟ อย่าดีเลยนะ ถ้าไอ้นี่มันดีด ถ้ามันดีดใส่เก้ากองไฟนี่คือซวยนะ ใช่ ว่ามาได้
ขอร้องหน่อย
ว่าได้
ขอร้องหน่อย
ไม่ได้ แสงมันจะไม่เห็น
แล้วมันก็จะเป็นรอยไหม้
กระตังล็อกด้วย ล็อกเพื่อให้ไฟมัน
มันเริ่มเห็นแล้วนะ
ใช่เห็นควันแล้ว
ดับไฟเพื่อเห็นกองไฟได้ง่าย มันจะออกแล้ว ถ้าน้ำมันออกอะไฟก็จะติดไหมอะ
ตาของโรงเรียนบ้านภูเขาเขาจะเอาท่อนไม้นั้นไปสอดใส่ในตรงกลางตาบ้านสีแล้วเขาจะวางไว้เลย แล้วไฟมันไม่ติดข้างในด้วยนะแต่ ดู แต่บ้านสีเขาจะไม่เอาไม้ไปไว้ข้างในเขาจะเอามาไว้แบบนี้เลย
ดับง่ายมากขึ้น
ใช่ เพื่อไม่ให้เสียเวลา
แค่เอาทรายไป
ใช่
เรา
ก็
ยา ไปห้าง ช่วยฉีดแล้ว
ขอไม้หน่อยไม้อยู่ไหนหมด ขอไม้หน่อยครับสีดำนี้